มีใครเข้ามาจีบแบบ
โอ้
ซึ่งซึ่งหน้าบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
จีบซึ่งซึ่งหน้ามีก็มีนะคะที่เข้ามาจีบซึ่งซึ่งหน้าแต่ว่าถามว่าติดติดใจไหม
อย่าชี้อย่าชี้ไหน
<laughs>
มึงอ่ะ
<laughs> แต่ถามว่าติดใจไหมก็มันขึ้นอยู่กับการคุยกันมากกว่าถามว่าติดใจไหมโอเครูปร่างหน้าตา
เออ อืม
วันนี้เราเดินไปเราทำงานเราเจอคนหน้าตาดีอย่างวันนี้เจอพี่ภูมิหน้าตาดีพรุ่งนี้ไปทำงานที่อื่นก็อาจจะเจอคนหน้าตาดีที่อื่น
อืม อ๋อก็คือเราก็เลยเปิด option เราไว้ก่อนเลยเพราะว่าเจอคนหน้าตาดีเยอะมาก
แต่ไม่ได้คุยคนแรกคุย
ไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับการคุยไงเราต้องลองคุยก่อนเขาหน้าตาดีจริงๆเขาอาจจะเข้ากับเราไม่ได้ก็ได้
อ๋อแล้วยังไงถึงจะเข้าได้อะ
เข้าได้
ยังไงถึงจะเข้าได้
เออ
ยังไงมันก็เข้าได้ใช่ไหม
ยังไงมันก็เข้าได้
ไม่ก็ต้องเป็นคนแบบว่ารับในสิ่งเราเป็นได้
รับไปสิแล้วเป็นยังไงอะ
อืม
เป็นอย่างเงี้ยห้าวอย่างเงี้ย
อ๋อรับได้ปะเราเป็นคบกันเลยไหม
ชอบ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 
โอ้ยเร็วไปนะ
อ้าว
เร็วไปเร็วไป
อ๋ออย่างนี้เร็วไป
พี่ปูมาหลายเดือนแล้ว ปูมาหลายเดือนแล้ว
<laughs>
โอเคก็ต้องเป็นห้าวๆเป็นห้าว
ต้องต้องเป็นต้องต้องมีความเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าบางทีงานของเราอาจจะแบบไม่มีเวลาไม่มีเวลาน้อยอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
อืมเข้าใจเข้าใจ
รับฟังใช่
แล้วอย่างนี้เราแบบชอบหนุ่มๆสเปคเป็นไง
ชอบอ่ะ
เอาแบบเอาไม่ต้องเอาเรื่องนิสัยเอาเรื่องแบบว่าสเปคเลยหุ่น
ชอบผู้ชายหน้าตี๋ไง
ๆหน้าตี
หน้าตีอย่างเช่นอย่างเช่น
ไออาเธอร์ไง
อาเธอร์ฝรั่ง
เออ
แต่ไม่ได้หรอกอาเธอร์เขาเป็นตุ๊ด
เออ โอเคหน้าตี
ไม่ใช่หน้าตาละ
ชอบชอบผู้ชายหน้าตี
วันนี้เรามาสกัดดาวรุ่ง
ชอบชอบคนหน้าตี๋หน้าหน้าตาตี๋ตี๋อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สมมติ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่าเกาหลี
ว่า
in trend หรืออะไรแบบนี้ป่ะ
ไม่ค่ะ โดยส่วนตัวจริงๆชอบผู้ชาย ผิวคล้ำ
คือทำแต่หน้าตี
เอ้า
เออแต่ว่าส่วนมากที่ที่มาที่มาจีบอะขาวทุกคนเลย
เหรอ
อ่ะมาเราค้ำพอกันโอเค
อือ โอเค
นี่ค้ำไวเว้ย
ใช่
เฮ้ยเรื่องจริงให้เพิ่งเคยเจอเว้ย
ของปายนี่ขี่มอไซค์นี่ไม่ล้มนะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้แบบไปถ่าย
มีผิวค้ำ
ไป <laughs> อันนี้ไปถ่ายรายการมาที่ต่างจังหวัดแล้วก็ตากแดดตลอดทั้งวัน
อ๋อ คือปกติจะไม่ค้ำขนาดนี้
ใช่ถ้าเกิดว่าเห็นตรงนี้มันจะเป็นรอยแบ่งแยก
ไหน
แต่ขอดูหน่อย
ชัดเจน
ไหนไหนไหน
สิจ๊ะ
อย่านะ
อ๋อ
ธรรมดาแล้วขี่มอไซค์ล้มเอาล่ะเอาเราพูดเรื่องหน้าตาอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วนิสัยอะคะคือเมื่อกี้บอกว่าเป็นคนที่เข้าใจกันแต่ว่ายังไงเป็นคนชอบผู้ชายอารมณ์ไหน
ชอบแบบ
ชอบเป็นคนชอบผู้ชายที่ ตลก
อืม
ตลกอ้าวพี่ภูมิ
อ่ะเขาเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบว่าตลกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถามกูแล้วล่ะ
ก็เป็นคนดูแลเอาใจใส่
เอาวิอันนี้ใช่เลย
ซึ่งผู้ชายน้อย
ครับ
ทางกูแล้วแหละ
ไม่ไม่ใช่แล้ว
จริงๆแล้วมันจริงๆแล้วจริงๆแล้วเฮ้ยผู้ชายสมัยใหม่เนี่ยนะผมว่าก็เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่นะ
อืม
โดย
ไม่แต่ว่าบางทีผู้ชายจะเอาใจใส่กับเรื่องใหญ่ๆแต่บางทีเรื่องเล็กๆเนี่ยเขาจะมองข้าม
เออ
ไม่ใส่ใจกับรายละเอียด
อืม
เล็กน้อยแบบสร้อยน่ารักนะคะวันนี้
เออ
นะคะ
เออเล็กน้อย
เออรองเท้าสวยนะจ๊ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เล็บขบด้วยเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนั้นใส่ใจไปหน่อยนะคะพี่
เออ แล้วก็ใส่ใจบ้าง
ต้องมีหยอดเล็กหยอดน้อยไงจะได้บอกน้องๆผู้ชายเพราะว่ารายการพี่มันแบบว่าเด็กๆเกรียนๆเยอะนึกว่าเ
ใช่
อืม
ป็นผู้ชายหัวเกรียนๆซึ่งแบบก็จะจีบผู้หญิงไม่เป็นผู้หญิงก็จะชอบอะไรอย่างเงี้ย
พี่ผมวันก่อนผมเห็นเด็กไอ้เกรียนๆเนี่ย
ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอืม
มันเดินตามเด็กมหาลัยเด็กมหาลัยเดินตามเพียบเลย
จริงอ่ะ
อิจฉามันมากเลย
ทำไมวะรวยเหรอรวย
มันจีบ ไม่รู้มันพี่มันมีหน้าตา in trend ตี๋ๆอะมั้ง
อืม
แต่หัวเกรียนมันวะ
ตก
ยังยัง ยังเอาล่ะงั้นเรามาพูดถึงรักครั้งแรก
อืม
รักครั้งแรกเฮ้ยเราเราถามอันนี้ก่อนนี่ก็คำถามสำคัญ
ครับ
ตอนนี้น้องปายมีแฟนหรือยัง
ยัง
จริงอ่ะ
หาให้หน่อยดิพี่
ก็นี่ไงก็เลือกสิจะคนไหนเพราะอาจจะเป็นตัวถัดไป
ไม่ได้พี่พี่อ่ะพี่สองคนน่าจะดีหนูถือคติที่ว่าเสือสองตัวจะอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
อ๋อ
แต่สำหรับพี่สองคนอยู่ได้นะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอแค่จันทร์อังคารแล้วกันแล้วพี่เอาไปเลยห้าวันเพราะว่ามี power ในการดูแลมากกว่า
ฉันเป็นตัวอะไรเนี่ย
น้องรักน้องรักน้องนุ่งน้องนุ่ง
ตอนนี้ยังไม่มีแฟน
ไม่มีค่ะ
แล้วพับเออ
ทำไมอ่ะ หน้าตาก็ดีนะ
ก็ก็เพิ่งถูกทิ้งมา
พูดเป็นเล่นน่ะ
โดนทิ้งเพิ่งโดนทิ้งเหรอ
จริงจริง
ไอ้ผู้ชายคนไหนมันกล้าทิ้งไป
ไม่บอกได้ไหม
อ๋อ
ล่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือจริงๆทำงานตรงเนี้ยมัน มันก็
คนไม่เข้าใจอ่ะ
เวลามันน้อยด้วยอ่ะ
ก็เลยโดนทิ้ง
อืม
เลยโดนทิ้งเพราะเวลาน้อย
ใช่ใช่โดนทิ้งเพราะว่าแบบไม่มีเวลา
คือมันเป็นผู้ชายที่ต้องการเวลา
อ่า
ทำอะไรอะไรคือทำ
ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรพี่
กิจกรรมร่วมกันไงไปนู่นไปนี่ดูหนงดูหนัง
กิจกรรมอะไรร่วมกัน
อืม
หนังอะไร
ใช่ไหม หนังที่มันเข้าในโรงอะพี่แหม
<laughs>
ใช่ดูหนังอะไรก็เลยแบบไม่มีเวลาให้เขา
อืม
อ๋อ
ก็เลยไม่มีเวลาทำกิจกรรม
อืมไปดูหนังดูหนังนะ
ก็เลยโดนทิ้งไปเลย
อืม
โดนทิ้งไปเลย สมควรแล้วล่ะแก
แล้วโสดมานานหรือยัง
โอ้โหตั้งแต่ประมาณกันยาตุลาปีที่แล้ว
โอ้โหปีหนึ่งแล้ว
โอ้โห หนึ่งปีเต็ม
เกือบเกือบ
โอ้โหทำไมผู้หญิงสดสวยๆเนี่ยถึงโสดได้นานขนาดนั้นน่ะ
มันไม่เจอคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะอยากจะคบด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะคบอยากจะคบอ่ะจริงๆ
อยากอึดจุดคืออะไร อ๋อ
อ๋อ
คืออยากจะคบ
อืม
อ๋อจึ๊กจึ๊กคือคบเหรอ
อืม อยากจะคบอยากจะคบด้วยอะไร
อ๋อ
โอ้
ทำยังไงถึงจะทำให้อยากคบได้เนี่ยจะได้จึ๊กจึ๊ก
ไม่ใช่แล้วครับเจจึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยคือหมายความหมายคืออยากคบ
ไม่ อยากจะจึ๊กจึ๊ก อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
แปลซ้ำแปลซาก
เออ
นี่ เขาว่าการจีบผู้หญิงมันมีจังหวะ
ครับ
นะบางทีจังหวะหัวใจเขาเลิกมาใหม่ๆอาจจะยังคิดถึงแฟนเก่าบางทียังสนุกกับการเป็นโสดสนุกกับเพื่อนกลับมาหาครอบครัว
อืม
จังหวะในสิ่งสำคัญตอนนี้ถ้าเกิดจะจีบน้องปายเนี่ยจังหวะถือว่าดีหรือยัง
ก็ดีนะคะ
เปิดรับแล้วใช่ไหมตอนนี้
รับแล้ว
ไม่ไม่เคยปิดเลยเอาว่างั้นเถอะแต่แต่แต่มันน้อยมากเลยที่จะเข้ามา
ไม่เคยปิดเลย
เลิกบ้าจะน้อยได้ยังไง
มัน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 ก็มีบ้าง
ก็ห้าวให้น้อยลงนิดนึงสิ เออ
ห้ามน้อยลงทำยาก
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอเคโอเค
นะพี่ขอ
มันจริงๆมันมัน
นะจ๊ะ
ขออะไรขออะไร
<laughs> เพื่อพี่
ได้เลยจ้ะ
จึกจึก ขอคบไงขอคบ
คบกันขอคบกันโอเค
ก็แบบว่าก็ไม่เคยปิดตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าแบบก็ลองคุยดู
ครับ อืม
ไปเรื่อยๆเรื่อย
รุ่นเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะขอไม่เอ่ยชื่อเลยว่าเป็นดีเจเพชรจ้า เขาก็แบบเขาจะเขาก็จะ เจาะกับคนนี้หน่อยแจ๊ะกับคนนี้หน่อยหวานไปเรื่อยนะแต่เขาไม่ได้กดดันไง
อืม เออ
คืออาทิตย์หนึ่งเขาโทรหาคิดถึงนะกินข้าวหรือยังคนนี้หนึ่ง คนนี้ก็กินนะฮะคือหวานอย่างเงี้ยเอ้ยอย่างเงี้ยประมาณสิบห้าคน
คือคือคือตอนนี้ในในในออฟฟิศนี่มัน
เยอะมากเนาะ
เยอะมาก
ตอนนี้ในออฟฟิศนี่มันไม่มีอะไรมาคุแล้วใช่ไหมอ่าโอเค
อยากเห็นหน้าคนนั้นจริงๆเลยพี่ภูมิพี่ภูมิไม่ยอมบอกว่าเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวแนะนำให้แนะนำให้
เออนะ
ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวคนจะรู้หมดว่าเป็นดีเจเพชรจ้า
ใช่ สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มถึงตีสอง
แล้วก็คือแบบสามบางทีสองเดือนสามเดือนสี่เดือนน้องๆบอกพี่เพชรจ้านี่ดีจังเลยแบบว่า
ไม่มีกดดัน
ไม่มีกดดันคิดถึงเราเสมอหวังดีนานๆทีก็ชวนไปกินข้าวแล้วไม่เคยคิดแต่อะไร
แต่จริงๆแล้วมัน
คืนกำไรให้
ใช่ไหม
เออ คืนกำไรให้บ่อยมากมันไอ้เพชรมันบอกพี่แจ๊คว่ามันก็เป็นการลงทุนเพื่อนมันก็เหมือนเอามึงเอาเอาเงินน่ะหยอดไปในกระปุกออมสินเอ
เออ อ่าแล้ววันหนึ่งจะทุบกระปุกออมสินมาใช้
อ ทักวันหนึ่งกระปุกมันเงินมันเต็มปุ๊บอะบางทีมันก็ปริแตกมาเอง <laughs>
<laughs>
พอกระปุกออมสินปริแตกก็แยกทาง
ใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อยเรียบร้อยก็คือไปกิน
พี่หนูพูดอะไรอย่างหนึ่งว่าเป็นหนูเป็นพี่หนูเลิกคบแล้วอะ
อะไรครับ
ไม่อันนี้นี่คือเพื่อนพี่ที่เราไม่พูดชื่อว่าเป็นบิดเพชรจ้า
คือคือที่ที่พี่ที่พี่คบพี่ๆเขาเนี่ยศึกษาไง
เรา
อ๋อ
ศึกษาในในข้อที่ไม่ดีที่จะได้ไม่ทำนะ
แต่พี่พวกนี้พี่พี่ไม่เป็นหรอกเจพี่ไม่รู้เออ
ครับผม
เอามาคุยกับน้องปายต่อดีกว่านะครับก็เป็นเรื่องของเอ่อ การงานเรื่องของความรักแล้ว
ยังไม่ได้พูดถึงรักครั้งแรกของน้องปายเลยอะ
เออ
อืม
รักครั้งแรกเป็นยังไงเมื่อไหร่ยังไง
ตอนมสี่
โอ้โห
พี่บอลสีนี้เท่าไหร่คะสิบสี่สิบห้าป่ะ
สิบห้าสิบหก
สิบหกสิบหก
ใจแตกตั้งแต่ม สี่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
อ๋อ
อืมไม่ใช่หมายถึงความรักที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราชอบคนคนนี้
อืม อืมผู้หญิงทุกคนเนี่ยเขาว่าว่าจะเกลียดผู้หญิงอีกสองคนในชีวิตนี้
เออ อืม
ใช่ไหม
อืม
ใครพี่
แฟนคนแรกเอ้ยไม่ใช่แฟนคนเก่าของแฟนคนใหม่
แฟน
อืม
แล้วก็แฟนคนใหม่ของแฟนคนเก่า
เออ
นึกออกปะ
อืม
เราเกลียดผู้หญิงคนไหนมากกัน
ไม่เกลียดได้ไหม
จริง
คนเรามันต้องมีอดีต
เออ
มัน มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะโอเคถ้าเกิดว่าเราเป็นรักครั้งแรกของกันและกันเราจะต้องไม่เกลียดใครเลยถูกไหมแต่ว่า
เริ่ม
แต่ว่าคนทุกคนมีอดีตเราโตมาขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่า
เนี่ยปิดกล้องที่ปิดกล้องอีอีนั่นเนี่ยเกลียดมันมาก บอก
<laughs> สมมติหนูคบกับพี่อะ
เฮ้ยทำไมไม่สมมุติคบกับพี่ล่ะ
สมมติสมมติ โอเคคบกับพี่ก็ได้อะ
โอเค
ไม่เอาละสมมติหนูคบกับพี่พี่ก็ต้องมี
ไปไปไป
<laughs> พี่ก็ต้องมีแฟนมาก่อนมันเป็นอดีตซึ่งหนูก็อาจจะมีแฟนมาก่อน
อ่า อืม
คนเรามันไม่มีใครอยากจะมีอดีตที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องเกลียดเขาการเลิกกันเป็นเพื่อนกันได้
ใช่ไหม อืม
เอาล่ะวันนี้พูดเรื่องการแต่งตัวฮะ
อ่า
การแต่งตัวของน้องปายว่าตอนนี้ โลกมันเปิดสมัยตอนพี่เด็กๆเนี่ยอยากเข้าถึงแฟชั่นทีเนี่ยนะ ต้องซื้อพวกนิตยสารจากเมืองนอกเดือนหนึ่งเนี่ยมาเล่มหนึ่งใช่ไหมเล่มละห้าร้อยโอ้โหมันแต่งตัวยังไงวะทุกวันนี้เปิดเน็ตปุ๊บ
อืม เจอเต็ม
แล้วอยากได้เทรนด์เกาหลีญี่ปุ่นอเมริกาโลกมันเปิดกว้างมากและเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิงในการดูแลตัวเองแล้วก็การวางตัวอย่างเราเนี่ยนี่คือแนวอะไร
อืม ไม่มี
ไม่มีแนวอะ
ไม่คือปกติ
นี่คือรองเท้านี่เลือกสีไม่ได้หรือว่ายังไงก็เลยแบบ
พอสมิธใช่ไหมพอสมิธ
<laughs> ไม่ใช่ก็สวยดีอ่ะหลายๆสีเนี่ยสวยอ่ะไม่ค่ะคือปายมองว่าการที่เราจะแต่งตัวยังไง
หรือหรือว่ายังไงเนี่ย อ๋อ อืม
เราอาจจะดูแฟชั่นตามคนอื่นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับรูปร่างของเราเช่นเราเป็นคนสะโพกใหญ่
ก็เลยไปยืมลูกนิมิตเข้ามา
<laughs> ไม่ใช่จริงๆอันนี้มันเป็นสร้อยป๊าป๊าซื้อให้
อ๋อ
เราก็ต้องดูรูปร่างของเราด้วยไม่ใช่ตามเขาทุกเรื่อง
ครับ แล้วชุดนอนอาจจะใส่อะไรอาจารย์
อืม เออเราใส่อะไรชุดนอน
ชุดนอนเหรอ มีหลายชุดเอาแบบไหน
เอาแบบเอาแบบเซ็กซี่
เซ็กซี่เซ็กซี่
เซ็กซี่จะเป็นเสื้อกล้าม
เสื้อกล้าม
อืม
และเสื้อ
เสื้อกล้ามตัวเดียวแล้วข้างบนข้างล่างไม่ใส่
สีขาว ใส่ สีขาวข้างล่างเป็นกางเกงขาสั้น
เหรอ
แล้วถ้าสมมติเซ็กซี่แบบว่าเดี๋ยวแฟนมาหา
แล้วข้างในใส่ไหม อืม
เฮ้ยชุดนี้เซ็กซี่สุดแล้วเพราะเราไม่ใส่ข้างใน
จริงเปล่า
โอ้
จริง
ย โอ้ย
พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
แล้วแล้วแล้วถ้าสมมติแบบไปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆเนี่ยชุดนอนเป็นไง
เป็นแขนยาวค่ะเป็นเป็นกระโปรง
อ๋อ
แขนยาว แต่ก็ไม่ใส่ข้างใน
อืม อุ้ย ตอกย้ำมุก
แล้ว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 เร็วๆนี้จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่ไหนบ้าง
<laughs> ยังไม่มี plan เลยค่ะ
เหรอคะเมื่อไหร่พาพี่ไปเที่ยวเชียงใหม่อะจ๊ะ
ก็เมื่อพี่ไปหนูจะไปด้วยแล้วกันอืม
จริงป่ะ พี่ว่างเลยตั้งแต่วันนี้ยันยัน
ปากหน้าเค้กกูเลยไอ้เจ๊ ร้ายแล้วน้องร้าย
แล้วที่เชียงใหม่เอาแนะนำแนะนำหน่อยจังหวัดเชียงใหม่นี่ปกติเวลาอยู่เชียงใหม่ชอบทำอะไรบ้างกิจกรรม
อยู่เชียงใหม่ชอบทำอะไรบ้างกิจกรรมก็ อุ้ยไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรค่ะเพราะว่าส่วนมากเรียนเยอะมาก
อ๋อแล้วไปเที่ยวที่ไหนบ้างมา
เอาแบบที่ที่ไหนพี่กลางคืน
เอาแบบ ไม่คือเอาแบบที่ที่แบบน่าสนใจไงเผื่อ แบบว่า
Warm up warm up
เออ
เอามาเออวอร์มน่าสนใจนะ
แฟบบิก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 
แฟมิก
เออใช่
หลังจาก Warm Up ไปต่อแฟบบิกเออ
แต่ฟังบี พี่ก็เที่ยวถึงเช้า
ใช่แฟบบิกเสร็จต่อในห้อง
คือที่ไหนเจที่พี่ไม่เคยพี่ไม่รู้พี่เที่ยวไม่เป็น
อ๋อ
แต่พี่รู้จักวอร์มอัพ
ไอ้นะ <laughs> มีเพื่อน ที่ไม่ขอบอกชื่อเป็นดีเจเพชรจ้าชอบไป
เจเพชรจ้า
สถานเที่ยวกลางวันล่ะกลางกลางวัน
ครับ
เจอเที่ยวกลางวันนะคะก็
นะ ดอยดอย สวยไหม
เพื่อนเพนเพื่อนเพน
สวยนะ
คืออะไรวะร้านอาหาร
ร้านอาหารร้านอาหาร
ร้านอาหาร สถานที่ตอนกลางวันที่ที่ไปว่าสวยๆอาจจะเป็น ดอยปุยจะไปดูแบบว่าการใช้ชีวิตของพวกคนที่เขาอยู่บนดอย
อืม แมว
อืม
อ๋อนี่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 เห็นต่างจากผมเลยนะ
อดีตนายกอดีตนายก ทำไม
ผมว่าสถานที่ที่สวยๆนะมอชอ
ใช่
ได้มอชอสวย
เสื้อรัดๆกระโปรงสั้นๆ
โอ้โหสวยเลย
พี่ดูพี่ดูสถานที่หรือพี่ดูคน
สถานองค์มันเป็นองค์ประกอบของสถานที่
ดูเป็นองค์ประกอบของสถานที่ไง
ใช่
ดูปั๊บโอ้โหสวย
เสื้อรัดติ้วกระโปรงสั้นจิ๋วผิวขาวจั๊ว เชียงใหม่เขาจะขาวจั๊ว
ถนนนิมมานเหมินเนี่ยน่าน่าน่าอยู่น่าอยู่
ใช่
ใช่
คือจริงๆแล้วโปรดิวเซอร์เราเนี่ยบอกให้ปิดรายการไปนานมาก เราไม่อยากจะคุยมันมีความสุขใช่นี่แหละมั้งที่เขาเรียกว่าความรักครับคุณผู้ชม
โอ้โห โอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ช่วยหนูด้วย
ไปจ๋าอย่าไปนั่งใกล้ด้วยเลยจ้ะ
เอาละครับก็เป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ช่วงสุดท้ายแล้วให้น้องปายช่วยฝากผลงานอีกสักรอบหนึ่งกับแฟนรายการทาง
ครับ
เอ็ม ที วี Thailand ครับ
ก็อยากให้ติดตามนะคะรักล้นล้นเก้าคนสี่คู่และ
อืม
ครับ
ตอนนี้กำลัง เอ็ม วี นะคะความคิดถึงไม่พึ่งปาฏิหาริย์ของแพนเค้กกำลังออก
ครับ
request เข้ามาเยอะๆ
ใช่ request เข้ามาเยอะๆนะคะลองลองดูว่า
จะเห็นน้องปายกลิ้งอยู่บนเตียงนะฮะ
ใช่มีใช่มีมีติ้งกลิ้งบนเตียงแล้วมีต้องวิ่งเข้าไปกอด
อันนี้เรื่องจริง ขาสั้นกลิ้งอยู่บนเตียงเตียงสีขาว
ด้วย นั่นแหละ
ใช่ค่อนข้างสั้นจริงๆขา
และผิวสีคล้ำเห็นชัดเลย
อันนี้แหละทำให้หนูดำด้วย
ครับ ครับผม
แล้ว
คนลำดับถึงระบึกบึน
ใช่แล้วก็มีแล้วก็กำลังมีภาพยนตร์เรื่องน้ำนะคะก็รอรอรอติดตาม
ปีหน้าหรือเปล่าครับน้ำ
น่าจะปีนี้แหละค่ะ
ปีนี้ปลายปี
ใช่น่าจะ
อืม
โหก็ผลงานแน่นๆนะครับก็ติดตามกันแล้วกัน
แล้วก็กำลังกำลังมีละครอีกเรื่องนึงแต่ว่ากำลังคุยกันอยู่
อ่า
อืม
น่าจะใกล้บวงสรวง
แล้วก็กำลังจะมีข่าวกับเจหรือไม่ก็ภูมิฮะ
อืม
ขอสองคนเลยได้ไหม
โอ้
เออได้ได้ได้พวกพี่โอเคพวกพี่โอเค
ได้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 พี่โอเคพี่โอเคพี่โอเค
หนูไม่โอเค
แฟนหนูโอเคพี่โอเค เราไม่ซีเรียสเราไม่ซีเรียส เอาละครับต้องขอบคุณน้องปายนะวันนี้ที่มาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณนะคะ
อ่ะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็คงหมดเวลาแล้วฮะพี่ภูมิพี่เจน้องปายนะครับ
ใช่ เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อ นะฮะ ต้องไปก่อนแล้ว
สัปดาห์หน้ากลับมาเจอแขกรับเชิญท่านใดนะครับมีเรื่องราวสนุกสนุกอะไรมาเมาส์กันนี่ก็
ครับผม
stay tuned กันเลยกันนะครับกับ Blah Blah Bar ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ